คุณเคยคิดไหมว่าผลไม้ที่คุ้นเคย ราคาไม่แพง และหาได้จากสวนหลังบ้านจะกลายเป็นสุดยอดอาหารที่เปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้ หรือคุณกำลังกินมันทุกวัน โดยไม่รู้ตัวว่าคุณพลาดประโยชน์อันยอดเยี่ยมเพียง เพราะไม่เข้าใจวิธีใช้ วันนี้เรามาค้นพบความลับที่ไม่ใช่ทุกคนรู้จัก น้อยหน่าผลไม้พื้นบ้านที่ซ่อนพลังวิเศษ ตั้งแต่ป้องกันมะเร็ง ดูแลหัวใจ ไปจนถึงบำรุงผิวและเสริมสายตา แต่คุณกินน้อยหน่าถูกวิธีหรือเปล่า และจะใช้ประโยชน์จากมันในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาร่วมเดินทางไปกับเรา และอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณกินน้อยหน่าแบบไหนนะ
Sugar Apple หรือที่เรียกในไทยว่าน้อยหน่าไม่ใช่แค่ของว่างอร่อย แต่ยังเป็นขุมทรัพย์สารอาหารที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้ว จากหญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคหัวใจ ไปจนถึงคนที่อยากมีผิวเนียนใส หรือดวงตาสุขภาพดี ทุกคนล้วนได้รับประโยชน์จากผลไม้นี้ แต่ทำไมน้อยหน่าถึงสำคัญนัก และคุณจะนำมันมาใช้ในอาหารประจำวันได้อย่างไรให้ได้ผล มาสำรวจประโยชน์แต่ละข้อ พร้อมคำแนะนำละเอียดที่คุณสามารถเริ่มใช้ได้ทันที
ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง สนับสนุนหญิงตั้งครรภ์และสุขภาพทารก น้อยหน่าเป็นแหล่งโฟลิกแอซิดชั้นดี วิตามินกลุ่ม บี ที่แพทย์แนะนำให้หญิงตั้งครรภ์รับประทาน โฟลิกแอซิดเปรียบเสมือนวีรบุรุษเงียบ ที่ช่วยป้องกันความผิดปกติของท่อประสาทในทารก ซึ่งเป็นปัญหาที่อาจส่งผลร้ายต่อพัฒนาการของลูกน้อย นอกจากนี้ ผลไม้นี้ยังมีวิตามินซีที่ช่วยให้คุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรผลิตน้ำนมได้มากขึ้น เพื่อมอบโภชนาการที่ดีที่สุดให้ลูก แต่ทำไมโฟลิกแอซิดถึงสำคัญ การขาดโฟลิกแอซิดในช่วงตั้งครรภ์อาจนำไปสู่ปัญหาอย่างความผิดปกติของกระดูกสันหลังหรือสมองของเด็ก ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิด
แล้วจะเพิ่มน้อยหน่าในอาหารให้ได้ผลอย่างไร ขั้นแรกเลือกน้อยหน่าที่สุกตามธรรมชาติ เปลือกนุ่ม ตาทุเรียนเทศขยาย และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คุณสามารถกินสด ทำสมูทตี้ หรือผสมกับโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มรสชาติ วันละ หนึ่งถึงสอง ลูกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม ก็เพียงพอต่อปริมาณโฟลิกแอซิดที่ต้องการ อย่างไรก็ตาม หากคุณตั้งครรภ์และมีปัญหาน้ำตาลในเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกิน เพราะผลไม้นี้มีน้ำตาลธรรมชาติค่อนข้างสูง เพื่อตรวจสอบว่าคุณได้รับโฟลิกแอซิดเพียงพอหรือไม่ ให้ติดตามอาหารโดยรวม ผสมน้อยหน่ากับอาหารที่มีโฟลิกแอซิดสูง เช่น ผักใบเขียว ถั่วเลนทิน หรือธัญพืชเสริมโภชนาการ คุณกำลังเพิ่มโฟลิกแอซิดในอาหารหรือยัง คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์เพื่อให้เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ
น้อยหน่าไม่ใช่แค่เพื่อนคู่ใจของว่าที่คุณแม่ แต่ยังเป็นโล่ป้องกันหัวใจของคุณ ผลไม้เล็กๆ นี้ช่วยให้คุณห่างไกลจากอาการหัวใจวาย หรือโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างไร มาหาคำตอบกัน
คุณรู้ไหมว่าในแต่ละปีมีคนนับล้านทั่วโลกต้องเผชิญกับความเสี่ยงโรคหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ แต่ถ้าเราบอกว่าผลไม้ที่คุ้นเคยอย่างทุเรียนเทศสามารถเป็นผู้พิทักษ์หัวใจของคุณได้ล่ะ มาสำรวจประโยชน์ข้อที่สองของน้อยหน่า และเราจะบอกวิธีใช้มันเพื่อให้หัวใจแข็งแรง ความดันโลหิตคงที่และห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองที่น่ากลัว อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณมีนิสัยอะไรที่ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจบ้าง
ประโยชน์ข้อที่สอง รักษาหัวใจให้แข็งแรง คงความดันโลหิต น้อยหน่าเป็นขุมทรัพย์ของแมกนีเซียม และวิตามิน บี หก สารอาหารสำคัญที่ทำให้หัวใจทำงานราบรื่น แมกนีเซียมเปรียบเสมือน ผู้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อหัวใจ ช่วยให้มันขยายตัวได้ดี ลดแรงกดดันต่อผนังหลอดเลือด และป้องกันอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง ส่วนวิตามิน บี หก ในทุเรียนเทศช่วยควบคุมระดับโฮโมซิสเตอีนกรดอะมิโนในเลือดที่หากสะสมมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ วิทยาศาสตร์ยืนยันว่า คนที่มีโฮโมซิสเตอีนสูงมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าคนทั่วไปถึงสองเท่า แล้วทำไมทุเรียนเทศถึงสำคัญ เพราะมันเป็นวิธีธรรมชาติที่เข้าถึงง่ายในการปกป้องหัวใจ โดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป
แล้วคุณจะใช้น้อยหน่าเพื่อสุขภาพหัวใจได้อย่างไร ง่ายมาก เพิ่มน้อยหน่าในเมนูประจำสัปดาห์ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละหนึ่งลูก คุณสามารถกินสด ทำน้ำผลไม้ หรือผสมกับผลไม้ชนิดอื่น เช่น กล้วยแอปเปิล เพื่อทำสลัดผลไม้ที่อุดมด้วยสารอาหาร เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผสมผสานน้อยหน่ากับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี ลดอาหารเค็ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจความดันโลหิตเป็นประจำ จุดตรวจสำคัญคือหากคุณรู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้น ไม่มีอาการใจสั่นหรือเหนื่อยล้าผิดปกติ นั่นคือสัญญาณว่าหัวใจได้รับการดูแลดี อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังใช้ยารักษาโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อให้แน่ใจว่าน้อยหน่าไม่รบกวนยา คุณตรวจความดันโลหิตเป็นประจำหรือไม่ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณเพื่อให้เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ
ประโยชน์ข้อที่สาม ป้องกันโรคหอบหืด และปรับปรุงการหายใจ เปลี่ยนมาที่อีกปัญหาหนึ่ง คุณเคยรู้สึกหายใจลำบาก โดยเฉพาะในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรือคุณมีคนใกล้ชิดที่เป็นโรคหอบหืด ต้องต่อสู้กับอาการไอเรื้อรัง น้อยหน่าอาจเป็นวิธีแก้ปัญหาธรรมชาติที่น่าทึ่งที่คุณไม่เคยคิดถึง ด้วยปริมาณวิตามิน บี หก สูง น้อยหน่าช่วยลดการอักเสบในทางเดินหายใจ ทำให้หายใจสะดวก และป้องกันอาการหอบหืดกำเริบ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศ หรือสัมผัสฝุ่นควันบ่อยๆ ทำไมน้อยหน่าถึงได้ผล เพราะการอักเสบในทางเดินหายใจเป็นสาเหตุหลักของอาการหอบหืด และวิตามิน บี หก ช่วยให้ร่างกายควบคุมการอักเสบได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เพื่อนำไปใช้ คุณสามารถกินน้อยหน่าเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่ความเสี่ยงโรคหอบหืดเพิ่มสูง สัปดาห์ละ สองถึงสาม ลูก พร้อมรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดและหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ เช่น ขนสัตว์เลี้ยงหรือเกสรดอกไม้ เคล็ดลับเล็กๆ คุณสามารถอุ่นน้อยหน่าเล็กน้อยก่อนกินเพื่อกระตุ้นรสชาติ โดยเฉพาะถ้าคุณรู้สึกไม่สบายเมื่อกินผลไม้เย็น จุดตรวจคือหากคุณไอน้อยลง หายใจง่ายขึ้นหลังจาก สองถึงสาม สัปดาห์ นั่นคือสัญญาณว่าน้อยหน่ากำลังทำงาน อย่างไรก็ตาม หากคุณเป็นโรคหอบหืดรุนแรง ควรใช้ยาตามแพทย์สั่งต่อไปและใช้น้อยหน่าเป็นตัวช่วย คุณรู้เคล็ดลับอื่นในการปรับปรุงการหายใจหรือไม่ คอมเมนต์ไอเดียของคุณเพื่อแชร์กัน
จากหัวใจที่แข็งแรงถึงการหายใจที่โล่งโปร่ง น้อยหน่ายังมอบของขวัญสุดพิเศษอีกอย่าง ผิวที่เนียนใสและอ่อนเยาว์ ผลไม้ชนิดนี้ช่วยให้คุณชะลอวัยได้อย่างไร มาค้นพบกัน
คุณเคยมองกระจกและหวังว่าผิวของคุณจะเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์โดยไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงหรือไม่ หรือคุณกังวลเกี่ยวกับสัญญาณแห่งวัย เช่น ริ้วรอย ฝ้า อย่าเพิ่งมองหาวิธีที่ซับซ้อน เพราะน้อยหน่าผลไม้เรียบง่ายจากสวนหลังบ้าน อาจเป็นกุญแจสู่ผิวในฝันของคุณ และไม่หยุดแค่นั้น น้อยหน่ายังซ่อนความสามารถในการป้องกันโรคร้ายที่ทุกคนกลัว มะเร็ง มาสำรวจสองประโยชน์อันยอดเยี่ยมนี้และเราจะแนะนำวิธีนำไปใช้ในชีวิต คุณมีวิธีดูแลผิวแบบพิเศษหรือไม่ คอมเมนต์แชร์เพื่อให้เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ
ประโยชน์ข้อที่ สี่ ฟื้นฟูและบำรุงผิว น้อยหน่าเป็นขุมทรัพย์สารอาหารสำหรับผิว ด้วยวิตามินเอ วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ส่วนประกอบเหล่านี้เปรียบเสมือนกองทัพป้องกัน ช่วยให้ผิวต้านทานอันตรายจากสิ่งแวดล้อม เช่น รังสี ยู วี ฝุ่น และมลพิษ วิตามินซีในน้อยหน่ากระตุ้นการผลิตคอลลาเจนโปรตีนสำคัญที่ช่วยให้ผิวคงความยืดหยุ่นเนียนนุ่ม ส่วนวิตามินเอช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ลดเลือนรอยฝ้ากระ และชะลอวัยก่อนวัย ทำไมน้อยหน่าถึงสำคัญสำหรับผิว เพราะมันเป็นวิธีบำรุงผิวที่เป็นธรรมชาติ ปลอดภัยและประหยัด เหมาะกับคนที่ยุ่งที่สุด
แล้วจะใช้น้อยหน่าเพื่อผิวได้อย่างไร คุณสามารถกินน้อยหน่าสด ทำสมูทตี้หรือใช้เนื้อน้อยหน่าสุกทำมาดหน้าแบบธรรมชาติ วิธีทำมาดง่ายมาก บดน้อยหน่าสุกหนึ่งลูกผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาและโยเกิร์ตไม่หวานหนึ่งช้อนชา จากนั้นทาลงบนใบหน้า สิบห้า นาทีแล้วล้างออก ทำสัปดาห์ละสองครั้ง คุณจะเห็นผิวสว่างใสขึ้นในหนึ่งเดือน เพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ ถ่ายภาพผิวก่อนและหลังใช้เพื่อเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลง ข้อควรระวัง หากคุณมีผิวแพ้ง่าย ให้ทดสอบมาดบนผิวส่วนเล็กก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคือง นอกจากนี้ผสมผสานการกินน้อยหน่ากับการดื่มน้ำให้เพียงพอ และปกป้องผิวจากแสงแดดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณเคยลองใช้ผลไม้เพื่อความงามหรือไม่ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณ
ประโยชน์ข้อที่ ห้า ป้องกันมะเร็งโล่ธรรมชาติสำหรับร่างกาย ตอนนี้มาดูประโยชน์ที่ทำให้น้อยหน่าเป็นสุดยอดอาหารอย่างแท้จริง ความสามารถในการป้องกันมะเร็งในน้อยหน่ามีสารประกอบ เช่น อีทานออล อะเซโตเจนิน และแทนนิน ที่ทำหน้าที่เหมือนนักรบ ต้านการเติบโตของเซลล์เนื้องอก โดยเฉพาะแทนนินและเพคตินในเปลือกน้อยหน่าได้รับการวิจัยและพิสูจน์ว่าสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งผิวหนังและมะเร็งเต้านม ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะมะเร็งเป็นหนึ่งในโรคที่อันตรายที่สุด และการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ผ่านอาหารสามารถลดความเสี่ยงได้อย่างมาก โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง
เพื่อใช้ประโยชน์นี้ กินน้อยหน่าเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ลูก เลือกน้อยหน่าที่สุกตามธรรมชาติเพื่อรักษาสารต้านอนุมูลอิสระ คุณยังสามารถใช้เปลือกน้อยหน่าทำชา ล้างเปลือกให้สะอาด ตากแห้ง จากนั้นชงกับน้ำร้อนเหมือนชาทั่วไป ดื่มสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง แก้ว อย่างไรก็ตาม โปรดจำไว้ว่าน้อยหน่าเป็นเพียงตัวช่วย ไม่สามารถทดแทนการรักษาทางการแพทย์ได้ หากคุณมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง ควรกินน้อยหน่าควบคู่กับการตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อตรวจพบปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ จุดตรวจหากคุณรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น อ่อนเพลียน้อยลง นั่นคือสัญญาณว่าสารต้านอนุมูลอิสระกำลังทำงาน คุณรู้จักอาหารชนิดอื่นที่ช่วยป้องกันมะเร็งหรือไม่ คอมเมนต์แชร์เพื่อเผยแพร่ความรู้
จากผิวที่เปล่งปลั่งถึงการปกป้องร่างกายจากมะเร็ง น้อยหน่ายังมอบของขวัญให้สุขภาพอีกอย่าง ระบบย่อยอาหารที่แข็งแรง และบอกลาอาการท้องผูก น้อยหน่าช่วยให้คุณรู้สึกเบาสบายทุกวันได้อย่างไร มาหาคำตอบกัน
คุณเคยรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งเพราะท้องผูกหรือกังวลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดหรือไม่ หรือคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติเพื่อปกป้องดวงตาและลดอาการปวดข้อ น้อยหน่าที่มีประโยชน์หลากหลายไม่ได้หยุดแค่การบำรุงผิวหรือปกป้องหัวใจ แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับระบบย่อยอาหาร สุขภาพโดยรวม และแม้แต่จิตใจของคุณมาสำรวจประโยชน์สุดท้ายของผลไม้มหัศจรรย์นี้และเราจะเล่าเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับวิธีที่น้อยหน่าเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่ง อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้
ประโยชน์ข้อที่ หก สนับสนุนระบบย่อยอาหารและป้องกันท้องผูก น้อยหน่ามีใยอาหารและทองแดงในปริมาณมาก ทำให้เป็นเพื่อนแท้ของระบบย่อยอาหาร ใยอาหารช่วยให้อาหารเคลื่อนผ่านลำไส้ได้ง่าย กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ และป้องกันอาการท้องผูก ปัญหาที่หลายคนเผชิญ เพราะกินผักผลไม้น้อย ขณะเดียวกัน สารอาหารในน้อยหน่าช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย และเต็มไปด้วยพลัง ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ระบบย่อยอาหารที่แข็งแรงไม่เพียงทำให้คุณสบายตัว แต่ยังเสริมภูมิคุ้มกันและปรับปรุงอารมณ์ โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุกลุ่มที่มักมีปัญหาท้องผูกจะได้ประโยชน์มากจากผลไม้นี้
แล้วจะใช้น้อยหน่าเพื่อระบบย่อยอาหารได้อย่างไร กินน้อยหน่า หนึ่งถึงสอง ลูกทุกวัน โดยเฉพาะตอนเช้าเพื่อกระตุ้นการย่อย คุณสามารถผสมน้อยหน่ากับอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น ข้าวโอ๊ต ผักใบเขียว หรือเมล็ดเจีย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เคล็ดลับเล็กๆ หากอยากได้อาหารเช้าอร่อยๆ ลองผสมน้อยหน่ากับโยเกิร์ตกรีกและกราโนล่านิดหน่อย อร่อยและดีต่อลำไส้ จุดตรวจหากคุณขับถ่ายเป็นปกติมากขึ้น และไม่มีอาการท้องอืด นั่นคือสัญญาณว่าระบบย่อยอาหารดีขึ้น ข้อควรระวัง ดื่มน้ำให้เพียงพอเมื่อกินน้อยหน่าเพื่อให้ใยอาหารทำงานได้เต็มที่ คุณมีเมนูโปรดที่ช่วยย่อยอาหารหรือไม่ คอมเมนต์แชร์
ประโยชน์ข้อที่ เจ็ด รักษาระดับน้ำตาลในเลือด และสนับสนุนผู้ป่วยเบาหวาน น้อยหน่ายังเป็นผู้ช่วยชั้นดีในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่สอง ปริมาณใยอาหารในน้อยหน่าช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ป้องกันน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงกระทันหัน นอกจากนี้ น้อยหน่ายังช่วยลดไขมันในเลือดภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยในผู้ป่วยเบาหวาน ทำไมน้อยหน่าถึงได้รับความสนใจ เพราะมันเป็นวิธีธรรมชาติในการสนับสนุนสุขภาพ โดยไม่ต้องพึ่งการรักษาที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากน้อยหน่ามีน้ำตาลธรรมชาติ การใช้ต้องระวัง
เพื่อนำไปใช้ กินน้อยหน่าในปริมาณพอเหมาะ วันละหนึ่งลูก และควรกินคู่กับอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่น วอลนัท หรือสลัดผักใบเขียว หากคุณเป็นเบาหวาน ควรตรวจระดับน้ำตาลในเลือดหลังกินน้อยหน่า เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายตอบสนองดี จุดตรวจหากระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่และไม่มีอาการเหนื่อยล้าหลังอาหาร นั่นคือสัญญาณที่ดี สิ่งสำคัญคือปรึกษาแพทย์หากคุณกำลังใช้ยารักษาเบาหวาน คุณมีเคล็ดลับควบคุมน้ำตาลในเลือดหรือไม่ คอมเมนต์ไอเดียของคุณ
ประโยชน์ข้อที่ แปด เสริมสายตาและปกป้องดวงตา ดวงตาคือหน้าต่างของจิตใจ และน้อยหน่าคือผู้พิทักษ์หน้าต่างนั้น ด้วยปริมาณวิตามิน เอ วิตามินซี และวิตามิน บี สอง น้อยหน่าช่วยป้องกันการก่อตัวของอนุมูลอิสระ สาเหตุของความเสียหายต่อดวงตา เช่น ต้อกระจก หรือจอประสาทตาเสื่อม โดยเฉพาะผู้สูงวัย หรือคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ จะพบว่าน้อยหน่าเป็นวิธีธรรมชาติในการรักษาดวงตาให้แข็งแรง ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะสายตาที่ลดลงไม่เพียงส่งผลต่อคุณภาพชีวิต แต่ยังอาจสร้างความไม่สะดวกในงานและชีวิตประจำวัน
กินน้อยหน่าเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ลูก และผสมกับอาหารที่ดีต่อดวงตา เช่น แครอท ปลาแซลมอน หรือวอลนัท วิธีสนุกสนุกในการเพิ่มน้อยหน่าในอาหารคือทำสมูทตี้น้อยหน่ากับบลูเบอร์รี่ อร่อยและดีต่อดวงตา จุดตรวจหากคุณรู้สึกว่าดวงตาแห้งน้อยลง มองเห็นชัดขึ้นในที่แสงน้อย นั่นคือสัญญาณที่ดี ข้อควรระวัง ลดเวลาดูหน้าจอและสวมแว่นตัดแสงสีฟ้าเพื่อปกป้องดวงตาอย่างครบวงจร คุณมีนิสัยดูแลดวงตาอย่างไร คอมเมนต์แชร์
ประโยชน์ข้อที่ เก้า ป้องกันข้ออักเสบและลดอาการปวด สุดท้าย น้อยหน่าเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ปริมาณแมกนีเซียมในน้อยหน่าช่วยปรับสมดุลน้ำในร่างกาย ขจัดกรดยูริกออกจากข้อ และลดความเสี่ยงข้ออักเสบและปวดบวม ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะข้ออักเสบอาจทำให้เคลื่อนไหวลำบาก ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต น้อยหน่าเป็นวิธีธรรมชาติในการลดปวด โดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป
เพื่อนำไปใช้ กินน้อยหน่าเป็นประจำและผสมกับการออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะหรือเดิน เพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังข้อ คุณยังสามารถแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเกลือเล็กน้อยหลังกินน้อยหน่าเพื่อผ่อนคลายร่างกาย จุดตรวจหากคุณรู้สึกว่าข้อต่อยืดหยุ่นขึ้นและปวดน้อยลง นั่นคือสัญญาณว่าน้อยหน่ากำลังทำงาน ข้อควรระวัง หากคุณมีข้ออักเสบเรื้อรัง ควรรักษาตามแพทย์สั่งต่อไป คุณมีท่าออกกำลังกายที่ช่วยลดปวดข้อหรือไม่ คอมเมนต์แชร์เพื่อให้ทุกคนรู้
น้อยหน่าไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่เป็นของขวัญจากธรรมชาติที่นำมาซึ่งสุขภาพ ความงาม และความสุขในชีวิต ตั้งแต่สนับสนุนการตั้งครรภ์ ปกป้องหัวใจ ไปจนถึงบำรุงผิวและป้องกันมะเร็ง น้อยหน่าพิสูจน์ว่าสิ่งเล็กๆ สามารถสร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว ลองเพิ่มน้อยหน่าในอาหารของคุณและแชร์ผลลัพธ์กับเรา คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ ผลไม้โปรดของคุณคืออะไร คอมเมนต์ตอนนี้เลย กดไลค์ถ้าคุณพบวิดีโอนี้มีประโยชน์ และแชร์ให้เพื่อนเพื่อเผยแพร่ความรู้ อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจต่อไป ร่วมกัน เราจะสร้างชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขมากขึ้น